ตอนนี้นำท่านผู้ชมมาชม เสาหินพระเจ้าโศก ที่ประดิษฐานอยู่ที่สวนลุมพินีวันนะครับซึ่งเสาอโศกเสานี้ มีจารึกของพระเจ้าโศกทั้งหมดสี่แถวนะครับแถวที่ห้าเนี่ยมีอยู่ ประมาณหกตัวนะครับ ซึ่งจารึกพระเจ้าโศกนี้แรกเริ่มเดิมที หลังจากที่กรมโบราณคดีขุดเจอแล้ว ยังไม่สามารถอธิบายหรือว่าเข้าใจความหมายของเสาอโศกนี้ได้ จนกระทั่งว่ากรมโบราณคดีนะครับ ได้ให้ท่านเซอร์จอห์นปรินเซป นะครับตั้งสมาคมเอเชียศึกษาขึ้นมาเพื่อที่จะศึกษา อักษรโบราณ ฉะนั้นท่านใช้เวลาอยู่แปดปีในการที่แกะ ตัวอักษร โดยการเปรียบเทียบเป็น inscription เปรียบเทียบตั้งแต่อักษรโบราณจนกระทั่งมาถึงอักษรปัจจุบัน เมื่อเทียบอักษรแล้วก็สามารถที่จะอ่านข้อความในจารึกพระเจ้าอโศกนี้ขออนุญาต นะครับอ่านเป็นภาษาโรมันนะครับอันนี้เป็นภาษาโรมันอันนี้เป็นคำแปลภาษาอังกฤษนะครับอันนี้เป็นภาษาเทวนาครีหรือภาษาฮินดีจะมีอยู่สามภาษาด้วยกัน เทวานะปิยะปิเยนะ ปิยะทัสสินา ราชินาวิสา นะครับวิสาติวาสา พิสิเตนะ เอาเป็นว่าอัตนา นะครับรวมความแปลเป็นภาษาไทยว่า พระเจ้าปิยทัสสี คือพระเจ้าโศกมหาราชผู้เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ได้ เดินทางมาถึงที่นี่ด้วยพระองค์เองภายหลังจากขึ้นครองราชย์แล้วได้ยี่สิบปี ได้เสด็จมาเยือนด้วยพระองค์เองและก็ให้ปักเสาหินเอาไว้ว่าที่นี่เป็นที่เกิดของสักยมุนีพุทธเจ้านะครับท่านเกิดที่นี่ และให้ปักเสาอโศกนี้ไว้เป็น marker stone นะครับเป็นเป็นหิน สัญลักษณ์เอาไว้ เพื่อให้เป็นที่สักการะบูชา และนะครับ ให้ หมู่บ้านในลุมพินีนี้นะครับ ภาษีแปดส่วน ให้เสียให้แก่ สวนลุมพินีนะครับให้เสียภาษีแปดส่วนให้กับลุมพินีเพื่อบำรุงสวนลุมพินีนั่นเองนั่นก็หมายความว่าเสาอโศกนี้พระเจ้าอโศกสั่งให้มีการ ทำสร้างแล้วก็มาปักไว้เพื่อยืนยันนะครับว่าเพื่อยืนยันว่าสักยมุนี Buddha was born here หมายถึงว่า องค์สมเด็จพระสักยมุนีเกิดที่ตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเสาอโศกนี้จึงปักตรงที่ว่า พระโมคคัลลีบุตรติสสะซึ่งเป็นอาจารย์ผู้เป็น ประธานในการสังคายนาครั้งที่สามเป็นอาจารย์ของนิโครธสามเณรได้นำ พระเจ้าโศกมหาราชเดินธรรมจาริกมาแล้วก็มาชี้จุดให้นะครับว่าต้น สาระที่พระนางสิริมหามายาประทับยืนเหนี่ยวกิ่งสาระแล้วก็ทรงให้ประสูติพระโอรสเนี่ยอยู่ตรงนี้ ทีนี้พระเจ้าโศกมหาราชเนี่ยเป็นผู้เขาเรียกว่ามองการไกลเป็นผู้มี ทัศนวิสัยไกล ท่านปรารภว่าคนเนี่ย โดยเฉพาะสหชาติทั้งเจ็ด ที่เกิดพร้อมพระองค์ที่เป็นคนทั้งทั้งสี่คือพระนางพิมพาก็ดีอานนท์ก็ดีกาลุทายิมหมาก็ดีชนะก็ดีได้ มรณภาพก็คือ นิพพานไปแล้วนะครับทั้งสี่เป็นพระอรหันต์นิพพานไปแล้วมหากันดกะก็สิ้นแล้ว ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่เป็นต้นไม้ก็ไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ ขุมทรัพย์ทั้งสี่มุมเมืองก็อันตรธาน ฉะนั้นจากนี้ไป อนุชนรุ่นหลัง จะไม่รู้ว่าสถานที่พระเจ้าประสูติอยู่ที่ไหน จึงให้ทำ mark stone ก็คือหินศิลาฤกษ์เอามาสร้างมหามายาเทวีวิหารเป็นการ บูชาพระนางสิริมหามายาเทวีและให้ปักเสาอโศกนี้ไว้เป็นสัญลักษณ์ว่าพระพุทธเจ้าประสูติตรงนี้นะ แผ่นดินแรกคือพระบาทแรกยังลงที่พื้นปฐพีตรงนี้ นะส่วนเดินไปอีกเจ็ดเก้าครูบาอาจารย์บอกว่าเดินไปฝั่งนี้ เดินไปฝั่งนี้ก้าวที่เจ็ดอยู่ตรง สถูปขวามือนี้พอดีอันนี้ครูบาอาจารย์ภายหลังนะครับอันนี้ภายหลังเพราะฉะนั้นในบรรดาเสาอโศกนะครับตามประวัติบอกว่า บนสูงสุดของเสาอโศกหรือเรียกว่าหัวของเสาอโศกเนี่ยจะมีอยู่สัตว์สี่ชนิดนะครับบางอย่างเป็นม้า บางเสาเป็นช้างบางเสาเป็นวัวบางเสาเป็นสิงโต จะมีสี่สัตว์สี่ชนิดตรงนี้นะครับข้อสันนิษฐานของตัวนี้ก็คือเป็นม้านะครับแต่ ปรากฏว่าการเวลาผ่านไปเสาผ่านไปเนี่ยเสาล้มลง นะครับหัวเสาก็แตกเหลือแต่เหลือแต่ ที่เป็นแท่นนะครับแท่นว่ากันว่าข้างบนนี่เป็นม้านะครับปักอยู่ ส่วนอักษรข้างบนนะครับ เป็นอักษรที่จารึกภายหลัง หลังจากที่มีการ ล้มลงแล้วนะครับ เป็นอักษรทิเบตนะครับโอมมณีปัตเมโฮมเป็นอักษรทิเบตซึ่งจารึกภายหลังนั้นก็เป็นจารึกเหมือนกันแต่เป็นจารึกภายหลังซึ่งแตกต่างจากเสาที่อยู่ไวสาลีเพราะเสาไวสาลีเนี่ยค้นพบตอนที่อยู่กลางลานของของหมู่บ้านของชาวบ้านส่วนที่ลงไปใต้ดินคือถูกดินท่วมทับเลยดินขึ้นมาสักหน่อยประมาณสักหนึ่งช่วงคนเนี่ยมีแต่อักษรซึ่งอักษรนั้นไม่ใช่อักษรจารึกเป็นอักษรที่ชาวบ้านเขาเขียนกันเองพวกเด็กต่างๆฉันรักเธออะไรต่างๆแล้วแต่ใครจะดื้อเขียนเพราะนั้นจะมีความแตกต่างกันระหว่างอักษรโบราณกับอักษรที่เขียนด้วยความคึกคะนอง ฉะนั้นเมื่อจอห์นปรินเซปนะครับแกะอักษรโบราณอยู่แปดปีก็สามารถอ่านจารึกของพระเจ้าโศกได้เมื่ออ่านที่ตรงนี้ได้จึงทำให้อ่านจารึกของพระเจ้าโศกได้ทุกแห่งในประเทศอินเดียหรือว่านอกประเทศอินเดียแล้วจับความมาปฏิปต่อกันฝรั่งจึงมีความเชื่อว่า พระพุทธเจ้าไม่ใช่นิยายแต่งขึ้น แต่เป็นประวัติของคนคนหนึ่งมีที่เกิดมีบ้านเกิดเมืองนอนมีพ่อมีแม่มีชาติมีเชื้อมีบรรพบุรุษและเมืองทุกเมืองที่พระองค์เสด็จไปเป็นคนที่เกิดมาแล้วก็บำเพ็ญบารมีจนกระทั่งได้บรรลุธรรม ไม่ใช่ว่าลอยมาจากอากาศแล้วมาประกาศธรรม แล้วพระองค์ก็ตรัสว่าธรรมะเนี่ยปกติในโลกมันมีอยู่แล้วพระพุทธเจ้าจะประสูติหรือไม่ประสูติจะตรัสรู้ไม่ตรัสรู้ธรรมะคือธรรมชาติมันมีอยู่แล้วพระองค์จึงไม่ได้ตรัสว่าพระองค์เนี่ยเป็นคนที่บัญญัติธรรมะ แต่เอาธรรมะที่อยู่ในธรรมชาติมาสอนตามที่พระองค์เข้าใจตามที่พระองค์รู้ส่วนที่พระองค์บัญญัติคือวินัย เพราะวินัยเนี่ยจะบัญญัติภายหลังจากที่มีการทำความผิดแล้ว ฉะนั้นผู้ที่ทำความผิดเป็นคนแรกเขาเรียกว่าปฐมบัญญัติจะไม่ถูกปรับอาบัติ นะเมื่อตรัสห้ามแล้วคนที่ทำผิดต่อไปจึงจะเป็นอาบัติฉะนั้นพระวินัยจึงเป็นสิ่งที่พระองค์ปัญญัตโต คือบัญญัติไว้แล้วส่วนพระธรรมเทศนาเนี่ยพระองค์นำธรรมชาติคือธรรมะที่มีอยู่ในธรรมชาติเนี่ยมาสอนโดยวิธีของพระองค์ เพราะฉะนั้นพระองค์จึงบอกว่าเทสิโตที่แสดงไว้ดีแล้ว ไม่ได้บอกว่า สร้างขึ้นก่อขึ้นตั้งขึ้นหรือบัญญัติขึ้นฉะนั้นให้เข้าใจว่าทำไมพระองค์บอกว่าเมื่อพระองค์สิ้นไปแล้ว พระธรรมก็ดีพระวินัยก็ดี ที่พระองค์แสดงแล้วที่พระองค์บัญญัติแล้วทั้งสองเนี่ยจะเป็นศาสดาแทนคือไม่ตั้งองค์ใดองค์หนึ่ง ฉะนั้น ทุกวันนี้เราจึงมีความยึดเอาพระธรรมพระวินัยนั้นเป็นศาสดาแทนพระองค์และสิ่งที่พระองค์ตรัสก่อนจะปรินิพพานนั่นเป็นสิ่งที่พระองค์แสดงไว้ ว่าเมื่อพระองค์นิพพานไปแล้วมมัจจเยนะสถานเมื่อพระเจ้าสิ้นไปแล้วเนี่ย ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาซึ่งรวมแล้วเรียกว่ากุลบุตร กุลบุตรกุลธิดาใดผู้มีศรัทธาจาริกมาในสถานที่ทั้งสี่คือที่ประสูติที่ตรัสรู้ที่แสดงปฐมเทศนาและที่นิพพาน กุลบุตรกุลธิดานั้นมีศรัทธาอันมั่นคงมีความเลื่อมใสมีใจศรัทธาจะไม่ตกอบายก็คือจักพ้นจากอบาย เพราะฉะนั้นนี่คือคำเรียกว่าคำรับรองหรือว่าเรียกว่าพินัยกรรมก็ได้หรือเราจะเรียกว่าเป็นมรดกธรรมก็ได้แล้วแต่เราจะเลือกใช้คำอันไหนที่เหมาะกับการใช้แต่ละครั้งแต่ละครั้งเราว่าอันนี้คือมรดกของพ่อเพราะว่าเราในฐานะเป็นลูกเราก็ถือว่าได้รับมรดกจากพ่อ ถ้าเราว่าอันนี้เป็นพินัยกรรมคือพินัยกรรมพระองค์ตราไว้แล้วพระองค์ตราไว้แล้วใครจะมาก็ได้ คำว่าพินัยกรรมคือใครมาตามก็ได้ใครไม่มาก็ไม่ถึง นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เรามาเห็นเป็นประจักษ์พยานว่า สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี อันนี้นับจากปรินิพพานแล้ว นะครับ ถ้านับรวมตั้งแต่เกิดก็นับย้อนหลังไปอีก แปดสิบ ใช่ไหมครับ เพราะว่าพระองค์ แปดสิบ ถึงนิพพานดังนั้นสถานที่ตรงนี้เก่าแก่กว่าที่ทุกหนทุกแห่ง นะเพราะว่าเริ่มตั้งแต่พระองค์ประสูติวันแรก ส่วนที่นิพพานเริ่มจากวันที่พระเจ้านิพพานคือหลังจาก แปดสิบ ปีมาแล้ว ฉะนั้นแต่ละอย่างนี้จะมีอายุต่างกัน ต้นโพก็เริ่มตั้งแต่พรรษาที่ สามสิบห้า ภายหลังตรัสรู้ ปฐมเทศนาก็เริ่มจากพรรษาที่ พรรษาที่ สามสิบห้า นั่นแหละ แต่ว่าหลัง เอ่อ
หลังตรัสรู้
เอ่อหลังตรัสรู้เพราะตรัสรู้วันขึ้น สิบห้าค่ำเดือนหก แต่ไปแสดงธรรมขึ้น สิบห้าค่ำเดือนแปด คือก่อนกัน สอง เดือน นะครับ อันนี้คือความสำคัญฉะนั้น จึงมีคำครูบาอาจารย์กล่าวว่า ถ้าไม่มีที่ประสูติก็ไม่มีที่ตรัสรู้ <coughs> ไม่มีที่แสดงปฐมเทศนา ไม่มีที่นิพพาน และที่สำคัญก็คือ อาสภิวาจา หลังจากพระองค์ประสูติแล้วนะทรงเปล่งวาจาได้องอาจเขาเรียกว่าอาสภิวาจา วาจาองอาจ อัคโคหมัสสมิโลกัสสะ เชโถหมัสสมิโลกัสสะ เสโถหมัสสมิโลกัสสะ อายมันติมาเมชาติ อ่าปุนับ อ่า
นัตถิธานิ
นัตถิธานิปุนัพพโว ชาติต่อไปจะไม่มีชาตินี้เป็นครั้งสุดท้าย เกิดมาแล้วจะเลิศที่สุด จะประเสริฐที่สุด จะดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น เรามาถึงตรงนี้ได้มาเห็นมาสักการะมาบูชามาอธิษฐาน ครูบาอาจารย์จึงบอกว่าอธิษฐานหนึ่งถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชาในนามของเราเป็นพุทธบริษัทสองระลึกถึง คุณของบิดามารดาผู้ให้กำเนิด เหมือนกับที่พระมารดาสิริมหามายาทรงสละพระวรกายภายหลังจากให้ประสูติพระโอรสแล้วเจ็ดวันพระนางก็สิ้นพระชน เพราะเป็นพุทธธรรมเนียมของผู้ที่จะมาเป็นพุทธมารดาบำเพ็ญบารมีมาหนึ่งแสนกัปทั้งทั้งที่รู้ว่าคลอดลูกแล้วเจ็ดวันตัวเองต้องตาย แต่อธิษฐานมาถึงแสนกัปเพื่อจะได้เป็น แม่ของพระพุทธเจ้า นี่คือความเสียสละยิ่งใหญ่ของพุทธมารดา นอกจากนั้นแล้ว เราในฐานะเป็นลูกก็ถวายบุญนี้แก่บิดามารดา และถ้าหากว่าเรามีลูกมีหลานเราก็ถือว่าเราอยู่ในฐานะของพ่อของแม่ก็แผ่บุญกุศลให้ลูกให้หลาน เพื่อจะเป็นสายทานแห่งธรรมสายบุญสายกุศลให้ลูกหลานสืบต่อต่อไปเพราะพอลูกหลานโตมาถ้าได้มานี่ลูกหลานก็จะแผ่บุญให้กับเรา อันนี้คือมันก็จะเป็นบุญต่อเนื่องเหมือนกับมีภิกษุองค์แรกปัญจวัคคีย์ทั้งห้าพระ กัญญาโกณฑัญญะก็มีพระรุ่นต่อๆมาเป็นพระอุปัชฌาย์จนกระทั่งมาถึงรุ่นเรายี่สิบห้ารุ่น ถ้าให้รุ่นละร้อยร้อยปีนะยี่สิบห้ารุ่น พวกเราก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ยี่สิบหก นะถ้านับตามศตวรรษคือศตวรรษที่ยี่สิบหกเพราะฉะนั้นก็รักษาช่วยกันพุทธศาสนาให้ดำรงคงมั่นต่อไป ตราบใดที่หินนี้ไม่สลายเป็นผุยผง ห้าพัน ปีพุทธศาสนายังคงอยู่แน่นอน เพราะฉะนั้น ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ ได้อานิสงส์การมาจาริกแสวงบุญครั้งนี้โดยทั่วกันนะครับ นี่เล่าให้ฟังย่อๆ พอได้ใจความหากว่าอยากได้ยินได้ฟังหรืออยากมากราบสักการะ ก็สามารถจาริกแสวงบุญตามรอยบาทพระศาสดาได้นะครับ ติดต่อหลวงพี่ ยิ้มหวาน ดอท คอม นะครับ สาธุ ธุ